สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทำขนมไปส่งที่ร้านนะคะ วันนี้จะทำเป็นเค้กกล้วยหอมสูตรเจนะคะ คือทำมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ น้องสมาร์ทยังเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำเรื่อยๆก็คือ ทำเรื่อยๆแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ผสมแป้งเสร็จแล้วก็เอาขนม เอาตัวแป้งมาหยอดใส่พิมพ์นะคะ ก่อนเราจะก่อนจะนึ่งเราก็ไปเปิดแก๊ส ตั้ง ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็มาหยอดขนม ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาหยอดขนมให้ ให้ได้เต็มถาดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแต่งหน้า เค้กกล้วยหอมกัน ก็จะเป็นอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์สไลด์ ใส่ให้เต็ม ถาดเลย แล้วเราไปอบ ไปเอาไปนึ่งกันนะคะ เป็นสูตรนึ่งนะคะ เค้กกล้วยหอมสูตรนึ่ง เจนะคะ ไม่ได้ไข่ ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่นม จะใส่เป็นนมถั่วเหลืองแทนนะคะ สูตรเจก็อร่อยนะคะ ไม่แพ้ ไม่ ไม่แพ้กับ สูตรที่ใส่ไข่ใส่นมนะคะ อร่อยเหมือนกันลูกค้าติดใจสูตรนี้คือช่วงเทศกาลกินเจนี่คือก็จะทำทุกปีเลยค่ะ ทำ ทำเยอะมาก ทำไม่ทันเลยอะค่ะ อ่า นี่เวลาเอาเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดฝาดูเป็นยังไงคะ สีน่ากินมากเลยค่ะ นี่ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ คือเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เราลงนึ่งไปแล้วเนาะไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่เป็นการ นึ่งเสร็จแล้วแล้วก็เอาขึ้นมา พักไว้ ในตะแกรงให้เย็นก่อนที่เราจะใส่ลงกล่องลงภาชนะที่เราจะไปขายนะคะ ไม่นั้น ขนมเราก็จะเสียง่ายแล้วก็ เสียง่ายแล้วก็จะเป็นไอน้ำมันจะดูไม่น่ารับประทานนะคะ เวลาเรานึ่ง ขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาขึ้น มาพักที่ถาดทันทีเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ ขนมของเรา อยู่กับความอยู่กับในอยู่ในถ้วยที่มันร้อนอยู่มันจะทำให้หนมขนมเราแฉะนะคะ เราก็ต้องรีบเอาขึ้นมานะคะ ถึงจะร้อนยังไงเราก็ต้องเอาขึ้นนะคะ นี่ใส่ถุงมือ ขนมจะนุ่มมากเลยค่ะสูตรนี้ ลูกค้าชอบติดใจทุกคนเลยค่ะ นี่ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ นุ่ม ผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังนุ่มอยู่นะคะ สูตรนี้ ถาดที่สองมาแล้ว ตอนนี้ก็เอาขึ้นมา นึ่งจากเตานะคะ ก็ เอาขึ้นมาพักไว้ที่ถาดเหมือนเดิม นี่เป็นช่วงเวลา ตีสามตีสี่เนาะ แม่ตื่นขึ้นมาทำขนมเพื่อที่จะไปส่งร้านช่วงหกโมงเช้า หลังจากที่ไป อ่า ก่อนที่จะไปส่งน้องสมาร์ทนะคะ แม่ก็จะไปส่งขนมให้เรียบร้อย ก่อน แล้วก็กลับมาแต่งตัวให้น้อง แล้วก็พาน้องสมาร์ทไปโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็น เวลาที่แม่ทำเป็นช่วงวันพระนะคะ ถ้าเป็นร้านเจแม่ก็จะทำ ส่งช่วงวันพระ นี่เราก็มาเตรียมใส่กล่องกันแบบนี้นะคะ เห็นไหม น่ารับประทานมากเลย วิธีการใส่กล่องของแม่ก็คือ ใส่กล่องแล้วก็แม็กแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตะกร้า ไปส่งที่ร้านอีกทีนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะ ถ้าใส่กล่องแบบนี้ก็คือมันเหมือนกับมันกล่องมันใหญ่เกินไป ก็คือจริงๆแม่ก็ไม่ได้ใส่ไซส์นี้นะคะ แต่พอดีมันมีกล่องนี้อยู่แม่ก็ ใช้กล่องที่มีเหลืออยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ก็ขอลาไปก่อนนะ เอ่อ แม่ มาเหมือนใครอยากทำเป็นไอเดียขนมเค้กกล้วยหอมอยากได้สูตรอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะแจกสูตรให้ช่วงเทศกาลกินเจใกล้จะถึงแล้ว ก็ เดี๋ยวลงลงให้คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ